การติดตั้งลิฟต์นอกบ้านเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่จำกัดภายในบ้าน อายุการใช้งานจะน้อยกว่าติดตั้งลิฟต์ภายในบ้านหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ จริงๆแล้วนะครับลิฟต์บ้านของเรานั้นถูกออกแบบมาเพื่อใช้ทั้งงานภายในและภายนอกเลยครับ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกลมแรงก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนลิฟต์ที่ติดตั้งภายในบ้านเลยครับผม ลิฟต์ที่ติดตั้งภายนอกบ้านนะครับจำเป็นจะต้องมีปล่องลิฟต์นะครับหรือว่าชาร์ปนะครับโดยชาร์ปของเรานะครับทำมาจากอลูมิเนียมโปรไฟล์ความหนาถึง 3.5 มิลลิเมตรนะครับมีความหนาแล้วก็แข็งแรงทนทานเป็นพิเศษเลยครับผมเรามาฟังเสียงดูนะครับว่าอลูมิเนียมโปรไฟล์ของเราแข็งแรงขนาดไหนครับนี่ครับถ้าเราฟังเสียงดูนะครับจะรู้เลยว่าอลูมิเนียมโปรไฟล์ของเรานั้นแน่นมากครับไม่ได้เป็นเสียงกองกองแกงแกงนะครับแล้วก็มีตู้ไฟนะครับตู้ไฟสามารถติดตั้งห่างกับตัวลิฟต์ได้ถึง 5 เมตรนะครับลูกค้าสามารถเลือกพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการในการติดตั้งตู้ไฟได้นะครับหรือว่าจะขอคำแนะนำจากทีมช่างของเราเพื่อเลือกพื้นที่ที่ติดตั้งที่เหมาะสมได้ครับเพราะเรารู้ว่าลิฟต์บ้านที่ดีจะต้องคู่กับบ้านของคุณไปอย่างยาวนานเราจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจในทุกวันครับ